เฮ็ดลีพี่น้องเอ้ย ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม นี่ฝนตก น้ำกำลังออกท่อ เฮ็ดตงเฮ็ดลีไปก่อนบัดนี้ เบิ่งมาชมนำกัน น้ำกำลังหลาย เฮ็ดลีน้อยไว้ เพื่อได้กินปลา ลีน้อย ใส่ก้นท่อตัน คูสาไว้ คูฝายไว้ คูคันนาใหญ่ๆ ทางรถเที่ยว ตอนนี้กำลังเฮ็ด ใกล้สิแล้วแล้ว แล้วบัดสิมายามลงมาถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ ข้าวกำลังงาม ฝนก็ตก กำลังทำ ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า จะพาคลิปใหม่ๆ ไปมาเบิ่งลีนำกัน ลีน้อยตงน้อย แต่ละปลามันลง นี่ก็มีเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า